นิทานเรื่อง พระหลงทาง ในเช้าวันหนึ่ง อากาศเย็นคลุ้งไปด้วยหมอกขาว หมู่บ้านเล็กๆในหุบเขาที่เงียบสงบกำลังตื่นขึ้นอย่างช้าๆ เสียงไก่ขันสลับกับเสียงระฆังวัดที่ดังเป็นจังหวะ เหมือนเรียกผู้คนให้เริ่มต้นวันใหม่ วัดเล็กๆบนเนินเขา มีพระเพียงสามสี่รูปจำพรรษา และหนึ่งในนั้น คือพระมหาธรรม พระหนุ่มวัยสามสิบต้นๆ ผู้มีจิตใจสงบ สุขุม และอ่อนโยน เป็นที่รักของชาวบ้านทั่วทั้งหมู่บ้าน เช้าวันนั้นพระมหาธรรมออกบิณฑบาตตามปกติ เดินตามทางดินสีแดงยาวผ่านทุ่งนา ผ่านพงหญ้าสูง และผ่านบ้านไม้เก่าๆของชาวบ้านที่มักจะออกมาต้อนรับด้วยใบหน้าอบอุ่น แต่วันนั้นกลับมีบางอย่างแตกต่าง เสียงหมอบครึ้ม เสียงป่าที่เงียบผิดปกติ และกลิ่นอับชื้นที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ระหว่างเดินบิณฑบาต พระมหาธรรมสังเกตว่าหมอกหนาขึ้นเรื่อยๆ จนแทบมองไม่เห็นทางด้านหน้า แม้แต่เสียงหมา เหล่าควาย หรือไก่ ก็เหมือนหายไปหมด ทว่าเพราะเป็นเส้นทางเดิมที่เดินทุกเช้า ท่านจึงไม่ได้คิดอะไร แต่ยิ่งเดินไปก็ยิ่งรู้สึกว่า ทางมันไม่คุ้นอย่างประหลาด เดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งรู้ตัวอีกที เส้นทางที่เคยคุ้นกลับหายไป แทนที่ของทุ่งนาและบ้านเรือน กลับกลายเป็นป่าทึบสีดำ มีเพียงเสียงลมพัดแรงเหมือนครั่งครวญ พระมหาธรรมยืนสงบ พลางภาวนาในใจ พุทโธ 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 แต่ใจท่านก็รู้ดีว่า ท่านหลงทางแล้วจริงๆ หนึ่ง พระมหาธรรมเดินช้าๆ พยายามรักษาสติทุกย่างก้าว แม้หมอกจะหนาจนมองทางแทบไม่เห็น แต่ท่านยังคงยึดหลักว่า เดินด้วยสติย่อมไม่ผิดพลาด ทว่าในป่านั้นกลับมีบรรยากาศแปลกประหลาด ต้นไม้สูงใหญ่ลู่ลมเหมือนมีชีวิต เสียงใบไม้เสียดสีกันเหมือนเสียงคนกระซิบ ในขณะที่ท่านกำลังจะหาทางกลับวัด ทันใดนั้น เสียงร้องไห้ของเด็กเล็กก็ดังขึ้นมาจากกอไม้ด้านในสุด เสียงนั้น แผ่วเบาแต่สั่นไหว เหมือนร้องมาหลายชั่วโมง เหมือนเจ็บปวด เหมือนหวาดกลัว พระมหาธรรมชะงัก ใจท่านสั่นวูบ ไม่ใช่เพราะกลัวป่า แต่เพราะกลัวว่าเด็กเล็กคนหนึ่งจะกำลังตกอยู่ในอันตราย ท่านจึงเดินเข้าไป แม้ทางจะแคบ แม้หนามจะแทงเท้าได้เลือก แต่ท่านไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว ในที่สุด ท่านก็พบร่างของเด็กชายตัวเล็กๆ ไม่เกินห้าขวบ นั่งกอดหัวเข่าอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ ใบหน้าซีดตัวสั่น และดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เด็กนั้นเงยหน้ามามองพระมหาธรรมเหมือนเห็นแสงสว่าง ก่อนจะร้องไห้โฮใส่พระมหาธรรมอีกครั้ง ฮือฮือฮือช่วยผมด้วย ผมหลง ผมหาแม่บ่เจอ พระมหาธรรมคุกเข่าลงลูบหัวเด็กเบาๆ โยมบ่ต้องกลัวเด้อ อาตมาสิอยู่กับเจ้า เด็กชายกอดจีวรพระแน่นเหมือนยึดไว้เป็นความหวังสุดท้าย พระมหาธรรมรู้ทันทีว่า สิ่งสำคัญตอนนี้ไม่ใช่การหาทางออกจากป่า แต่คือการทำให้เด็กคนนี้ปลอดภัย ท่านอุ้มเด็กขึ้นแล้วค่อยๆเดินหาเส้นทางออก แต่ทว่า ทางทุกทางที่ท่านเดิน กลับพาไปเจอแต่ต้นไม้เดิม เจอแต่โขดหินเดิม เหมือนวนอยู่ในวงกลมไม่สิ้นสุด พระมหาธรรมเริ่มสงสัยว่า นี่ไม่ใช่การหลงทางธรรมดา แต่เป็นเหมือนกรรมที่ต้องมาเจอ หรือไม่ก็เป็นบททดสอบของใจ ระหว่างที่เดิน เด็กชายก็สะอื้น คุณพระ ผมหิว ผมกลัว ผมหนาว พระมหาธรรมกอดเด็กแน่นกว่าเดิม อดทนเด้อลาลา เดี๋ยวสิพาออกไปให้ได้ ท่านเดินต่อแม้เท้าเจ็บ แม้หมอกหนา แม้ป่าจะดูเหมือนมีเงาคนเดินตามอยู่ด้านหลังตลอดเวลา แต่เมื่อรู้สึกถึงความกลัว พระมหาธรรมก็ภาวนา พุทโธ พุทโธ พุทโธ
เสียงภาวนาทำให้ใจสงบแม้กายจะเหนื่อยล้า ระหว่างทางพระมหาธรรมคิดถึงคำสอนของครูบาอาจารย์ ยามใดที่เจ้าหลงทางในป่า จงมองใจตัวเองก่อนว่าหลงเพราะป่าหรือเพราะใจเจ้าเอง ใจของท่านไม่หวั่น เพราะมีเด็กคนหนึ่งอยู่ในอ้อมแขน มันทำให้ท่านยิ่งเข้มแข็งขึ้นอีกหลายเท่า หลังจากเดินวนอยู่หลายชั่วโมง ในที่สุดท่านก็ได้ยินเสียง เสียงน้ำไหลเบาๆจากลำธารใกล้ๆ ซึ่งอาจเป็นทางออกได้ พระมหาธรรมดีใจ ท่านเดินตามเสียงน้ำ แต่ก่อนจะไปถึง ท่านเห็นเงาร่างผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลังอยู่ริมลำธาร ผมยาวรุ่ยร่าย ชุดสีขาวหม่น ท่าทางนิ่งสนิท พระมหาธรรมหยุด เด็กชายในอ้อมแขนตัวสั่นกว่าเดิม จับจีวรแน่น ราวกับกลัวอะไรบางอย่าง พระมหาธรรมเอ่ยเบาๆ โยม เป็นไผ หลงทางคือการบอ แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่หันมา ไม่ขยับ ไม่ตอบ มีเพียงลมเย็นจัดที่พัดวูบผ่านหลังพระมหาธรรม เหมือนมีบางอย่างกำลังจ้องมองอยู่ด้านในป่า ท่านรู้สึกถึงอันตรายชัดเจนขึ้น แต่ก็ยังต้องพาเด็กออกไป พระมหาธรรมก้าวช้าๆ แต่เพียงก้าวแรกที่พื้นดิน ผู้หญิงคนนั้นหายไปทันที ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง เด็กชายร้องกรี๊ดสุดเสียง แม่ แม่บ่แม่น บ่แม่นแม่ผม พระมหาธรรมกอดเด็กไว้แน่น ภาวนาในใจให้หนักกว่าเดิม และในตอนนั้นเอง เสียงฝีเท้าหนักๆ ดังมาจากในพงไม้ ใกล้ขึ้น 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 เหมือนกำลังวิ่งเข้ามาหาพระมหาธรรมและเด็กตรงๆ ท่านตั้งสติเต็มกำลัง เตรียมรับทุกอย่างด้วยใจนิ่งที่สุด แล้วสิ่งที่ปรากฏออกมาจากพงไม้นั้น คือสิ่งที่พระมหาธรรมไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยในชีวิต พระมหาธรรมยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ใจของท่านเย็นเหมือนน้ำค้าง แต่ร่างกายก็เตรียมพร้อม ในพงไม้หน้าท่าน ปรากฏชายร่างสูงใหญ่ ผิวคล้ำ เสื้อผ้ายับย่น หนวดเครารุงรัง ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนอดนอนมานาน สิ่งที่ทำให้พระเจ้าความระแวงไม่ได้มาจากรูปลักษณ์ แต่เป็นวิธีที่คนคนนั้นหัวเราะ เสียงหัวเราะแหบพร่า แล้วกระชากลมให้หนาวลึกกว่าที่หมอกจะทำได้ พระมหาธรรมยืนหน้าตั้ง แต่ยังคงยิ้มสงบ เพราะท่านรู้ว่าเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความไม่ปกติ ใจที่สงบคือดาบที่คมที่สุด คนร่างใหญ่ก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว มองเด็กในอ้อมแขน แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเหมือนดินแห้งแตกร้าว เจ้าพาเด็กมาส่งข้าได้บอ ข้าคอยคนนี้มานานแล้ว เด็กสะดุ้งกอดจีวรแน่นกว่าเดิม พระมหาธรรมค่อยๆก้าวเข้ามาขวางระหว่างชายคนนั้นกับเด็ก แล้วกล่าวด้วยเสียงอ่อนโยน โยม ท่านพึงระวัง ถ้าท่านคิดร้ายกับเด็ก ท่านต้องรับกรรมหนักเด้อ ชายคนนั้นหัวเราะลั่น กรรมเหรอ ข้าเก็บกรรมมันนับสิบปี ยังไม่เห็นมันหนักพอสำหรับข้าเลย และเขาก็ยื่นมือมายังพระเหมือนจะหยิกจีวร ทันใดนั้น พระยกมือขึ้นพนมเบาๆในท่าภาวนา เสียงพุทโธของท่านดังแผ่วออกมาเหมือนไม้ไผ่ที่ทนลมแรงได้ ผ้าใบที่ชายคนนั้นจะใช้ยื้อเด็กชะงัก ราวกับมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ในคำที่พระท่อง ต่อให้ลมพายุจะพัดแรงเท่าไหร่ ใบไม้จะกระเด็นแต่วิญญาณที่คาดหวังร้าย กลับสั่นไหวไม่มั่นคง ชายคนนั้นหน้าซีดลงเล็กน้อย แล้วบุ้ยใบหน้าไปทางอื่น พูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่มั่นคง เจ้าพูดสิ่งนั้นได้ยังไง ข้าจำไม่ได้ว่าข้าเคยกลัวคำพูดคนธรรมดา พระมหาธรรมยังคงยืนสงบ ท่านไม่โจมตี ไม่ข่มขู่ แต่ใช้เพียงความเมตตาเป็นดาบ โยม จงว่าวจิตของโยมกลับคืนมา ความโหดร้ายบ่ได้นำสุขมาให้ แต่อยู่กับคนอื่นให้ยืนยาวกว่าการชิงดีชิงเดือด
คำพูดของพระเหมือนหยดน้ำเย็นๆตกลงบนกองไฟ ชายคนนั้นหน้าเหวอ น้ำตาคลอเบาๆ เหมือนคนที่เพิ่งตระหนักว่าตัวเองสูญเสียอะไรไปมากมาย เขาสะบัดหน้าอย่างแรง ก่อนจะหมอบลงกับพื้น แล้วร้องไห้เบาๆ ไม่ใช่เสียงของสัตว์ แต่เป็นเสียงของมนุษย์ที่สำนึกผิด เด็กในอ้อมแขนของพระค่อยๆคคลายเกรง เปล่งเสียงร้องน้อยลง พระมหาธรรมวางเด็กลงกับพื้น หยิบจีวรผืนเล็กออกมาปูให้อุ่น แล้วหันไปมองชายคนนั้น ในตาเต็มด้วยเมตตา โยม ถ้าท่านอยากรับใช้ เริ่มจากทำสิ่งดีๆเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย เริ่มจากเอาน้ำให้เด็กกิน เอาผ้าห่มให้เด็กใส่ แล้วพามันกลับบ้านไปหากลุ่มคนที่ยังรักมัน ชายคนนั้นสะอื้นหนักขึ้น ก่อนจะยกมือรับคำช้าๆ เขาลุกขึ้นอย่างเก้ๆกังๆ เดินไปหยิบผ้าปูแผ่นเก่าๆจากใต้กอไม้ แล้วช่วยหาน้ำที่ใสสะอาดในลำธาร เสียงป่าเหมือนผ่อนคลายลง หมอกบางๆเริ่มจางไป เหมือนถูกลมเพลาลง พระมหาธรรมถอนหายใจเบาๆ รู้สึกโล่งออก แม้ท่านก็ยังไม่อาจประมาท เพราะโลกนี้เต็มไปด้วยบททดสอบอีกมาก แต่ตอนนี้สิ่งแรกที่จำเป็นที่สุด คือการพาเด็กกลับสู่ความปลอดภัย พระมหาธรรมช่วยกันกับชายคนนั้น หาผ้าสะอาดเช็ดร่างเด็ก เช็ดหน้าเช็ดมือ และอุ้มอุ้มพาเขาเดินไปตามทางคดเคี้ยว ทีละก้าว ทีละก้าว ชายคนนั้นซึ่งเพิ่งผ่านความเสียใจใหญ่โต ดูเหมือนจะเริ่มพูดถึงอดีตบ้างเล็กๆ เขาสารภาพกับพระว่าตัวเองเคยเป็นคนเฮฮา แต่เมื่อชีวิตเต็มไปด้วยการสูญเสีย เขาจึงเก็บตัวและกลายเป็นคนขมขื่น แต่หลังการช่วยเหลือเด็ก เขาเริ่มรู้สึกว่าหัวใจเก่าๆของตน ยังมีซากความอ่อนโยนซ่อนอยู่ ที่ต้องขุดขึ้นมาดูแล พระมหาธรรมฟังด้วยความสงบ และบอกว่า การกลับใจต้องใช้เวลา แต่ทุกก้าวที่ดีที่ท่านทำวันนี้ คือต้นไม้เล็กๆ ที่จะเติบโตเป็นร่มใหญ่ให้ท่านพักพิง เดินไปได้สักพัก หมอกเริ่มเปิดเห็นทางลำบากลัดเลาะลงเนิน เบื้องหน้าปรากฏหมู่บ้านเล็กๆ ที่บ้านไม้หลังคามุงจากยังคงดำรงอยู่ เสียงไก่ขันและคนงานทุ่งทำให้หัวใจพระมหาธรรมเบิกบาน แต่ท่านไม่ได้รีบร้อนกลับวัด เพียงเพราะความสบายใจ ท่านรู้ว่าเมื่อตัดสินใจพาเด็กกลับ หมอกและป่าจะไม่เพียงปล่อยให้จากไปอย่างง่ายดาย ก่อนออกจากพงไม้ ท่านหันไปมองชายคนนั้นแล้วกล่าวด้วยความจริงใจ โยม ถ้าท่านอยากมาด้วยก็มา แต่ถ้าท่านยังบ่พร้อม ให้ท่านจำไว้ว่า ทุกครั้งท่านเห็นคนตกทุกข์ ท่านพอที่จะยื่นมือให้แล้วหรือยัง ชายคนนั้นพยักหน้าอีกครั้ง น้ำเสียงที่ตอบกลับมาคราวนี้ ไม่ใช่เสียงของคนขมขื่น แต่เป็นเสียงของคนที่ยังมีความหวังอยู่บ้าง ผมสิลองดูครับพระ ผมสิลองคืนดี พอพ้นพงไม้ เด็กน้อยเริ่มยิ้มเบาๆ เมื่อตาเห็นหลังคากระท่อมใกล้ๆ เขาวิ่งไปหาแม่ที่ยืนโบกมือคนหนึ่ง ซึ่งรีบกรูออกมาจากบ้านด้วยความตกใจและยินดี แม่เด็กเกาะลูกแน่น แล้วกราบพระมหาธรรมจนตัวสั่น คุณพระ ขอบคุณหลาย ขอบคุณที่ยังมีคนดีๆอยู่ในโลกนี้ พระมหาธรรมยิ้มหน้าอิ่มใจ แล้วกล่าวอย่างนอบน้อม ขอให้โยมทั้งหลายปลอดภัย และขอให้เมตตาเป็นเส้นทางของหมู่บ้านนี้ คนในหมู่บ้านมองชายที่เพิ่งผ่านการสำนึกผิดด้วยแววตาหลายแบบ บางคนสงสัย บางคนยิ้ม แต่ส่วนใหญ่กลับไม่ปฏิเสธการให้โอกาส เมื่อครอบครัวเด็กเชิญชายคนนั้นให้เข้าไปนั่งกินข้าวด้วยกัน เสียงกระซิบและสายตาที่เย็นลง กลายเป็นสายตาที่อบอุ่นขึ้นทีละน้อย พระมหาธรรมนั่งสักพักแล้วขอตัวกลับวัด ท่านรู้สึกว่าการหลงทางในป่าครั้งนี้มิได้เป็นเพียงเรื่องของการพลัดหลงทางทางกาย แต่เป็นบททดสอบที่เปิดโอกาสให้คนแปลกหน้าได้กลับใจ กลับสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ในขณะเดินกลับ วัดอยู่ไม่ไกลนัก แต่พระมหาธรรมรู้สึกว่าหัวใจท่านเบาและแข็งแรงขึ้นกว่าตอนออกจากกุฏิ ท่านคิดถึงคำสอนที่ว่า เมื่อเผชิญกับความมืด ให้เป็นตะเกียงให้ผู้อื่นเห็น และคืนนี้เมื่อท่านกลับถึงกุฏิ ท่านจุดเทียนหนึ่งเล่ม ปล่อยให้แสงสว่างนั้นส่องผ่านหน้าต่างเล็กๆ ไปยังความมืดภายนอก แล้วนอนภาวนาให้ผู้คนพบทางของตนเอง ก่อนหลับตา ท่านยิ้มอย่างสงบ เพราะรู้ดีว่า แม้โลกนี้ยังมีความหลงทาง แต่ยังมีหัวใจที่พร้อมจะยืนขึ้นเสมอ พระมหาธรรมคืนสู่กุฏิท่ามกลางค่ำคืนที่เงียบสงัด แต่ในใจท่านกลับเต็มไปด้วยความคิดมากมาย เรื่องราวในป่าทดสอบศรัทธาและความเมตตาของท่านให้ลึกขึ้นกว่าที่เคย ท่านนั่งจดบันทึกลงในสมุดเล่มเล็กๆของวัด ขีดเขียนสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ ทั้งความกลัว ความสงสาร และบทสนทนากับชายคนนั้น ท่านคิดว่าโลกมักส่งบทเรียนมาเป็นรูปแบบต่างๆ เพื่อเรียกให้มนุษย์ลืมตารับรู้ความจริงของหัวใจ ในเช้าวันถัดมา พระมหาธรรมทำกิจวัตรตามปกติ แต่มีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างคือ ท่านตั้งใจออกบิณฑบาตช้ากว่าปกติ เพื่อพิจารณาใจของชาวบ้านในมุมที่ลึกกว่าเดิม เดินผ่านบ้านแต่ละหัง ท่านคอยสังเกตว่ามีใครลำบาก มีใครร้องไห้ หรือมีใครไม่สบาย ท่านมองเห็นเกษตรกรหนุ่มคนหนึ่ง ตักน้ำจากบ่อน้ำและพยุงคันแขนเพราะปวดบัง ท่านเข้าไปนั่งคุยพบว่าชายคนนั้นต้องผ่าตัด แต่กลัวค่าใช้จ่าย พระมหาธรรมจึงบอกให้ชายคนนั้นมาพบที่วัดตอนเที่ยง ท่านจะช่วยพูดคุยกับผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน และหาวิธีช่วยเหลือ เรื่องเล็กๆแบบนี้เริ่มเกิดขึ้นตลอดทั้งวัน เพราะท่านตัดสินใจลงมือช่วยจริงจังมากขึ้น การเป็นพระสำหรับท่านไม่ใช่แค่สมณเพศ แต่คือการทำหน้าที่เป็นที่พึ่งจิตใจของคน เมื่อข่าวความเมตตาของพระแพร่กระจาย ผู้คนเริ่มมาหาท่านด้วยเรื่องราวที่ตนแบกไว้ บางเป็นเรื่องหนี้สิน บางเป็นเรื่องความขัดแย้งในครอบครัว บางเป็นเรื่องคนแก่ล้มป่วยที่ต้องการการดูแล พระมหาธรรมตั้งใจฟังทุกเรื่องโดยไม่ตัดสิน และพยายามเชื่อมโยงชุมชนเข้าด้วยกัน ท่านชวนชาวบ้านตั้งกลุ่มอาสาหมู่บ้าน เพื่อสอดส่องช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก เมื่อกลุ่มเริ่มทำงานจริง พลังของคนหลายคนรวมกันเกิดผลทันที ผู้สูงอายุที่เคยโดดเดี่ยว มีคนไปเยี่ยมและให้ความช่วยเหลือ เด็กที่ขาดเรียนได้รับการตั้งกองทุนเล็กๆ ให้ไปโรงเรียนชั่วคราว ทุกอย่างเริ่มเล็กๆ แต่มั่นคง เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่งอกจากดินแห้ง พระมหาธรรมยังคิดถึงชายคนนั้นบ่อยครั้ง ท่านอยากติดตามดูว่าเขาฟื้นคืนดีหรือไม่ วันหนึ่งขณะที่ท่านเดินไปแจกอาหารที่ศาลากลางหมู่บ้าน ท่านเห็นชายคนนั้นยืนข้างร้านฟังคนผ่านด้วยสายตาไม่มั่น ท่านเดินไปหา แล้วยกมือไหว้อย่างอ่อนน้อม
โยมสบายดีบอ ชายคนนั้นตอบว่าเขายังคงมีความสำนึก และเริ่มทำงานร่วมกับครอบครัวของเด็กที่เขาเคยตามหา จากการช่วยงานชุมชน วันเวลาเปลี่ยน คนที่เคยเป็นคนเร่ร่อนค่อยๆ ได้งานทำเล็กๆ ในบ้านของคนที่เขาช่วย ชาวบ้านบางคนให้โอกาสในการทำงานจิปาถะแลกข้าวและที่พัก พลังของการให้อภัยและโอกาสทำให้เขาค่อยๆ ตั้งตัวได้ พระมหาธรรมยิ้มเมื่อเห็นผล แม้จะเล็กแต่ใจคนเปลี่ยนจริงจัง ต่อมาไม่นานมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทดสอบความศรัทธาของหมู่บ้านอีกครั้ง ฝนใหญ่พัดเข้ามาเป็นพายุ ไฟฟ้าดับ ถนนถูกตัดขาด น้ำไหลเข้าท่วมบ้านหลายหลัง มีครอบครัวหนึ่งที่ลูกติดเตียงต้องการย้ายไปรักษาในอำเภอ แต่ถนนถูกตัด ชาวบ้านทั้งหมดรวมตัวที่วัด พระมหาธรรมและกลุ่มอาสาหมู่บ้าน ร่วมกันจัดการ ทั้งแบกผู้อาพาธไปยังที่สูง เตรียมอาหารแจก และประสานงานขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานเทศบาลที่ใช้เรือพายมารับ ผู้เฒ่าผู้แก่ต่างชมว่าความร่วมมือของหมู่บ้านในวิกฤตนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มันเกิดขึ้นเพราะแรงจากหัวใจที่พระมหาธรรมจุดประกายไว้ เรื่องราวของพระหลงทางจึงไม่ได้หยุดอยู่ที่การช่วยเด็กคนหนึ่ง แต่ขยายผลเป็นแรงบันดาลใจให้ชุมชนทั้งหมู่บ้าน เปลี่ยนแนวคิด จากการมองแต่ตัวเองมาเป็นการมองคนร่วมชะตากรรม พระมหาธรรมเองก็ไม่ได้นั่งสบาย มีภารกิจมากมายทั้งงานพัฒนาและงานธรรมะ ท่านจัดให้มีการสอนศีลธรรมแบบลงมือทำให้เด็กและเยาวชน เช่น การทำความสะอาดวัด การไปเยี่ยมผู้ป่วย และการจัดกิจกรรมเล็กๆ ให้เด็กๆ ได้รู้จักการให้ เมื่อเด็กได้ลงมือ พวกเขาเรียนรู้ได้เร็วกว่าแค่คำพูด พวกเขามองเห็นว่าการช่วยเหลือผู้อื่นไม่ได้น่าอาย แต่คือสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ พอเวลาผ่านไปหลายเดือน หมอกในความทรงจำของพระมหาธรรม ค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงความทรงจำอันมีค่า และบทเรียนที่ท่านอยากถ่ายทอด วันหนึ่ง พระมหาธรรมได้รับหนังสือจากพระอาจารย์ผู้ใหญ่ที่เคยเป็นครูสอนท่านเมื่อหลายปีก่อน พระอาจารย์เขียนชื่นชมการทำงานของท่าน และเชิญให้ท่านไปสนทนาธรรมที่วัดใหญ่ใกล้เมือง ท่านรู้สึกเป็นเกียรติและยินดี แต่ก่อนจะตัดสินใจ ท่านเดินไปที่ลานวัด มองเด็กๆที่กำลังเล่น เขาหยุดคิดถึงความหมายของคำว่า หลงทาง ที่วันนี้สำหรับท่าน แปลว่าไม่ใช่เพียงการพลัดหลงทางกาย แต่เป็นการพลัดหลงจากความเมตตาและความเป็นมนุษย์ ถ้าหากท่านไปรับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ ท่านก็จะต้องทิ้งชุมชนไว้ข้างหลัง พระมหาธรรมตั้งคำถามกับตัวเองอย่างหนัก แต่ในที่สุดท่านตัดสินใจตอบรับคำเชิญ เพราะท่านคิดว่าประสบการณ์ที่ท่านได้รับจากการหลงทางในวันนั้น จะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นได้มากกว่าการอยู่เฉพาะที่เดิม ท่านเตรียมตัวอำลาชุมชนอย่างเงียบๆ พร้อมให้คำแนะนำแก่กลุ่มอาสาเก็บเกี่ยวผลงานที่เริ่มเกิดขึ้นให้ยั่งยืน และก่อนออกเดินทาง มีครอบครัวหนึ่งนำผลไม้และของติดไม้ติดมือมาให้พระมหาธรรม หนูน้อยที่เคยถูกช่วยมาก่อน ก็วิ่งมากอดท่านและพูดคำว่า ขอบคุณพระที่ช่วยผม น้ำตาคลอในดวงตาพระมหาธรรม ท่านก้มลงลูบหัวเด็ก แล้วกล่าวว่า จงจำไว้ว่าเจ้าจะต้องเป็นแสงให้คนอื่นต่อไปนะลูก ตอนที่พระมหาธรรมจากหมู่บ้าน ท้องฟ้าแจ่มใสเหมือนยินดีด้วย รอยยิ้มของชาวบ้านและเด็กๆในวันอำลาทำให้ท่านมั่นใจว่าการที่ท่านหลงทางในวันนั้นไม่สูญเปล่า หัวใจของคนในหมู่บ้านเปลี่ยนไปแล้ว และนั่นคือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด ก่อนขึ้นรถมาไปยังวัดใหญ่ พระมหาธรรมหันมามองหมู่บ้านหนึ่งครั้งสุดท้าย เขาพนมมือไหว้ทั้งหมู่บ้าน แล้วพูดเบาๆกับตัวเองว่า ขอให้ทุกคนได้พบทางของตนเอง และอย่าได้หลงทางด้วยความเห็นแก่ตัว เสียงรีดริ่งของรถม้าค่อยๆห่างออกไป แต่ความทรงจำเรื่องราวในป่า ฝน หมอก และเด็กน้อย จะเขียนอยู่ในใจของท่านตลอดไป